สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารับของกันนะคะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะคะ เป็นกิจกรรมรับของ 120 นาทีนะคะ ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มกราคม 2560 นะคะ ก็มารับเลยนะคะกดอีกแล้ว ออกมาก่อน รีหน้ามันก่อนนะคะ รับของกันเลย ของรอบนี้คือประมาณ60 ครั้ง 60 อย่างนะคะ อันนี้เขาแจก อันนี้เป็นของแจกหรือเปล่า เก็บไว้ก่อนนะ ฉันอยากจะเป็นสไปเดอร์แมน เบื่อมากเลยชุดเนี่ย ได้มาทำไมเยอะแยะอะชุดอะไม่เข้าใจ ได้ชุดประมาณ หลายรอบมากค่ะ หลายรอบมากๆเลยนะคะ ชุด ได้จน แบบเบื่อค่ะ คือออกเข้ามารบแล้วนะเนี่ย ชุดเนี่ยคือเข้ามารบเข้ามารบแล้ว หลายครั้งเลยด้วยนะคะ ได้แล้วนะได้แล้วไปทิ้งไปเลยมันรกไม่ได้อะไรหรอก ไม่เอาไม่อยากได้ไม่อยากได้ มันไม่มีแล้ว อันนี้มีแล้ว อันนี้ นี่คือสิ่งที่ต้องการเลยค่ะไม่ไอ เอ้า อุ้ยได้ชุดสไปเดอร์แมนเอ้ยเขาแจกหรือเปล่า เป็นรับของรายวันหรือเปล่าสไปเดอร์แมนอ่ะ มีหน้ามีสไปเดอร์แมนเยอะเลย เก็บให้ไว้เก็บให้ไว้อ่ะเต็มแล้วอ่ะ คือที่ลบเนี่ย ก็อย่างที่บอกทุกครั้งนั่นนะคะคือ โกดังมันเต็มอ่ะแล้ว จดหมายก็จะเต็มด้วยจดหมายก็เต็มได้นะคะ มันแจ้งเตือนหลายครั้งแล้วว่าจดหมายเต็มอะไรอย่างเงี้ย แพทก็ไม่ได้อะไร <laughs> แต่ถ้าจดหมายมันเต็มมันก็ ต้องลบทิ้งอะเนาะ เคลื่อนที่ไวกระสุนเกรดกระสุนไวแล้วก็เสือสลับเป็นไปโอ๊ะทำไมไม่ดีจังเลย อันนี้ก็ล้นแล้วเนี่ย แต่งงานไปคงเวล10เลยมั้ง รู้สึกว่ามันเยอะเกินอันนี้ก็ยังไม่รับนะยังไม่รับดีกว่า อันนี้ เก็บ ถึงไม่ค่อยได้เล่นก็ตามนะคะ หมดของพวกนี้ถึงไม่ค่อยได้เล่นแต่ก็ เก็บ โอ้โห no effect เยอะจัง ลบทิ้งไป ลบทิ้งไป ไม่เอา ไม่เอง สวัสดีค่ะ มันได้เยอะแล้วอ่ะ นี่เนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย เบื่อมาก เบื่อมาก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 เลย เนี่ยเท่ากับไม่ได้ ขอเปลี่ยนชื่อคลิปได้ไหมอะลบของกิจกรรมได้ไหมอะ ลบของกิจกรรม ไม่พิมพ์ว่ารับแล้วอะพิมพ์ว่าลบได้ไหม ทันไหมอะ ลบของกิจกรรม no effect no effect แล้ว โอ้ยอยากได้ตัวนี้ตัวนี้น่าจะดีอ่ะ ไม่รู้มีอะไรอะลบทิ้งเลยจำไม่ได้ เก็บกับลูกตามากเลย เก็บไว้ก่อนนะคะเก็บไว้ก่อน อันนี้ก็ช่วงนี้ก็เก็บไข่นี่ไว้เต็มแล้วอ่ะ โอเคนะคะน่าจะหมดละ หรือเปล่า ช้ามากเลย ไม่รู้นะคะว่าตอนนี้เสียงออกหรือเปล่านะคะ คือตั้งค่าคือใช้โปรแกรมใหม่อะค่ะแล้วก็แบบเฟลหลายรอบมากเลยนะคะก็ตั้งค่านู่นตั้งค่านี้ไปเรื่อยนะคะ ก็ยังหัด ทำอยู่นะคะหัดตั้งค่าไป ติดอะไรอะวันหนึ่ง เดี๋ยวก่อนแล้วกันเนาะไม่เอา หูนี่ไม่กล้าใส่เลยเพราะว่า <laughs> มันได้ยินรอบทิศทางเกินไปอาหมดแล้วนะคะวันนี้ก็กิจกรรม รับไอเทมกิจกรรมนะคะก็โอ้โห เสียทีเองเนาะ ก็เพียงเท่านี้ค่ะรับไอเทมกิจกรรมนะคะ ชื่อตัวละครแพทคือเรียมนะคะซีเรียมนั่นเองนะคะชื่อเรียมนั่นแหละค่ะตัวซีนี่คือดอกจันนะเอ้ยไม่ใช่คือรูปพระจันทร์เสี้ยวนะคะสวยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วแพทเคยพูดไปแล้วไงว่า ตั้งชื่อเรียมแล้วแบบพระจันทร์เสี้ยวสวยๆอะไรอย่างเงี้ยมาใส่แบบเนี้ย <laughs> แล้วมีคนมาเรียกสี่เหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมไปกับเขาเลยก็สี่เหลี่ยมก็สี่เหลี่ยมแล้วกันสี่เหลี่ยมก็สี่เหลี่ยม <laughs> แล้วตัวภาษาเกาหลีนี่คือแพทนะคะพิมพ์ว่าแพทนะคะไม่รู้ถูกหรือผิดนะคะก็พิมพ์ไปนะคะแปลภาษา Google นะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะคะก็สำหรับการรับไปที่กิจกรรมนะคะ110 นาที เนาะระหว่างวันที่1ถึงวันที่15มกราคมนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย